Top of the World วันนี้นะครับ วันอาทิตย์เรารวบรวมทริปผจญภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่องเที่ยวไปที่แชงกรีล่า ต้าลี่ลี่เจียง ข้ามไปยัง เจ็ด ยอดเขาที่สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และอิตาลี ชมธรรมชาติที่สี่ดารุณี จิวจ้ายโกว ย้อนกลับมาที่ปีนังเบตง และเที่ยวป่าละอู ชิมทุเรียนที่อร่อยที่สุด ผจญภัยที่นิวซีแลนด์ หมู่เกาะแฟโร ซินเจียงใต้ มาลดีฟ ทริป signature ของ Around the World เส้นทางสายไหม กลับมาร่องเรือที่แม่น้ำโดรู ทริปประจำปีของ Around the World ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีปีมะเมียครับ วันนี้วันอาทิตย์แรกของเดือนนะครับ แต่ว่าเป็น อี พี ที่สองของรายการนี้ในปีนี้เมื่อวานนี้เป็น อี พี แรกไปแล้ว ก็อยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิง
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ปีนี้ปีม้านะครับ แต่ว่าลูกม้าหรือตระกูลตระกูลม้าสิ เพราะว่าศิลปะอาชา <laughs> ย้ายพรรคไปเรียบร้อยครับ ทิ้งพรรคของตระกูลตัวเองไปอยู่ภูมิใจไทยเรียบร้อย
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งการเลือกตั้ง ให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการได้เปลี่ยนแปลงอะไรกับสังคมไทยบ้าง อย่าให้การเลือกตั้งมันสะท้อนคุณภาพสังคมไทยแบบที่เป็นสังคมคุณภาพ เอาเป็นว่าให้มันสะท้อนคุณภาพที่ดีของสังคมบ้างก็ดีนะครับ ไม่ใช่เลือกคนไม่ดีเลือกคนที่โฆษณาชวนเชื่อเข้ามาคนสีเทาๆหรือคนที่แบบไม่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราเลือกคนดีเข้ามาเพื่อสังคมไทยที่ดี แปด กุมภาพันธ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยพูดถึงปลายเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
ครับ
เราไปเที่ยวคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียง เดือนธันวาคมพี่ตะเกิงเพิ่งกลับมาเลย เป็นทริปที่สองที่เราไปเที่ยวคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียง
ครับ แล้วเราก็จะจัดอีก
อ่าปีปีนี้เราจัดอีกเหมือนกันแต่พี่ตะเกิงเพิ่งไปเมื่อธันวาคมเป็นไงบ้าง
นะฮะ จะจัดอีก ก็ต้องถือว่าเป็นเส้นทางที่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมถือว่าเป็นทริปที่มันมีครบรสนะ ก็คือความสวยงามของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะ มีทั้งภูเขามังกรหยก มีทั้งแชงกรีล่า ซึ่งมีประวัติศาสตร์เนี่ยมากมาย แล้วก็เต๋อชิงนะฮะ เหมยลี่อย่างเงี้ยนะฮะ รวมทั้งเมืองเก่าลี่เจียง มีเรื่องราวของกองทัพกุ๊บไลข่าน เข้าไปโจมตีมีเรื่องราวของแปดเทพอสูรมังกรฟ้านิยายของกิมยงนะฮะ เรื่องราวของทิเบต เพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งเป็นของทิเบตอยู่ด้วยก็คือที่แชงกรีล่า และที่สำคัญเนี่ยที่เนี่ยมันเป็นเส้นทางการค้าใบชาและก็ค้าม้าออกจาก สิบสอง ปันนาไปคุนหมิง ต้าลี่ลี่เจียง แชงกรีล่าถึงลาซาเนี่ยซึ่งเมืองเหล่านี้ที่มันเติบใหญ่มาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะการค้าใบชาและก็การค้าม้าระหว่างจีนกับทิเบต ซึ่งรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ไปดูประวัติศาสตร์ส่วนนี้ด้วยนะฮะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเรา น่าจะจัดได้อีกถึง สองสาม ครั้งนะฮะเพราะว่าเป็นเส้นทางที่หนึ่งโชว์ก็ดี
ครับ
โรงแรมก็สวย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์คอนติเนนตัลที่ลี่เจียง หรือว่าที่โรงแรมแชงกรีล่าที่แชงกรีล่านะ
อืมแชงกรีล่าแชงกรีล่า
เออเขาสร้างแล้วก็ก็แต่งเข้ากับบรรยากาศของเมืองนะแล้วก็เมืองเก่าเมืองโบราณที่เราไปชมกันเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นเมืองที่สวยงาม
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยแล้วก็วิวทิวทัศน์โชคดีครั้งที่ผ่านมาเนี่ยแดดจ้าฟ้าสว่าง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นความหนาวเย็นมันเลยลดลง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นปีนี้เตรียมตัวไปเที่ยวกันอีกนะอันนี้รับรองเลยนะแล้วก็ว่าเป็นเส้นทางที่สนุกแล้วก็
ครับ
ให้ความสุขกับทุกท่านแน่นอนครับ
ครับถัดมานะครับเดือนมิถุนายนนะครับเราไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมนีนะครับไปเที่ยวเจ็ดภูเขา
ครับ อืม
อันนั้นก็เป็นทริปยาวถึงสิบสามวันสิบคืน
ซึ่งในปีนี้เนี่ยเรากำลังวางแผนจะจัดอีกนะฮะปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ขายเต็ม <laughs> นะฮะ
ครับ
ปีนี้จะจัดอีกปรับเส้นทางให้มันเหนื่อยน้อยลงนิดนึง
ครับ มิถุนายนปีที่แล้วนะครับช่วงวันที่สองถึงแปดมิถุนายนเราไปเที่ยวเฉิงตูไปเที่ยวซีดารุณีนะครับไปเที่ยวที่จิวใจโกนะครับซึ่ง
สีดารุณี อืมโอ้เส้นทางยอดนิยมเลย
เส้นทางยอดนิยมเลยนะครับเราก็ไปหวงหลงด้วยปีนี้เราจัด
และปีนี้ จัดอีกแต่เต็มแล้ว
เต็มไปแล้วนะครับจัดเดือนกุมภาคมเต็มไปเรียบร้อย
<laughs> เต็มแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย บอกเลยว่าเฉินตูสี่ดารุณีจิ๋วใจโกเนี่ยปีนี้นะฮะสองสามทริป
ช่วงใบไม้ร่วงน่าจะจัดอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็จัดไปทริปทานผลไม้กันที่พัทยาระยองก็เป็นหนึ่งในทริปที่เที่ยวเมืองไทย
ครับ ครับ
Around the World เนี่ยมันก็ตามชื่อ Around the World เราไม่ได้แค่เที่ยวทั่วโลกในเมืองไทยเราก็พาเที่ยวนะครับจากนั้นเนี่ยเราไปเที่ยวที่ฮานอยซาปา
ครับ
ฮานอยซาปามกราเราก็จัดแต่ทริปมกราเสียใจด้วยครับเต็มแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมีจัดอีกเพราะเวียดนามต้องยอมรับว่าเขาพัฒนาศักยภาพเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
เขามีสถานที่ท่องเที่ยวแบบ man-made ค่อนข้างเยอะแล้วเมืองฮานอยเนี่ยก็เป็นเมืองที่ที่สวยงามเมืองหนึ่งอะนะครับ
ครับ
คือเวียดนามเขาได้ชื่อในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวปีที่แล้ว ยอดการท่องเที่ยวของเวียดนามแซงไทยแล้วนะครับถ้าไทยเราเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในวงวางวนของนักการเมืองขี้โกงอยู่อย่างนี้เนี่ยเมืองไทยไปไม่ถึงไหนอีก สามสี่ ปีผมเชื่อว่าเวียดนามเขาจะพัฒนาจนกระทั่ง จี ดี พี เขาแซงไทย ข้าวเขาก็ขายแซงไทยไปแล้ว
ครับ
การท่องเที่ยวเขาแซงไทยไปแล้วอยากให้เขาแซงเราในเรื่องอื่นๆทุกๆเรื่องเลยครับ <coughs> ถัดมานะครับ เดือนกรกฎาคมเราไปเที่ยว ออสเตรเลียทัสมาเนีย
ครับ
ไปชมธรรมชาติของซีกโลกใต้ไปชมตัว Tasmanian Devil นะครับไปชมความสวยงามธรรมชาติของซีกโลกใต้แล้วก็ทริปยอดนิยมในเดือนกรกฎาคมแล้วเราจัดอยู่ประจำปีนี้ก็น่าจะจัดอีกเป็น
ครับ ฮะ
กี่สิบครั้งเราก็ไม่รู้คือไปเที่ยว <laughs> ปีนังเบตง
ครับซึ่งปีนี้ก็คงจะจัดอีกสลับกับหาดใหญ่เบตงนะตอนนี้ถึงคราวที่ต้องจัดทัวร์ไปเที่ยวหาดใหญ่แล้วไปช่วยกันหน่อย
นะครับ ครับ ครับ แต่ต้องดูนะว่ามัน
นะฮะ
เอ่อคือ
เราจะไปเที่ยวอยู่ขอบอ่าง
ต้องไปเราไปที่แต่ว่าหาดใหญ่ต้องไปช่วยเขาครับ เพราะว่าเขาเพิ่งประสบภัยพิบัติมานะครับต้องช่วยกัน
แล้วก็เส้นทางในการเที่ยวเบตงที่ดีที่สุดนะ
ครับ
ก็คือจากหาดใหญ่ปัตตานียะลา
ครับ ครับ
เบตงนราธิวาสอันเนี้ยถือว่า perfect
ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่ทำความเสียหายเยอะแยะมากมาย เราก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ รัฐบาลคุณอนุทินหรือภูมิใจไทยเนี่ยก็เสียคะแนนไปพอสมควรกับการเอาอยู่แบบเอาไม่อยู่ที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่นะครับ จากปีนังเบตงเนี่ยปีที่แล้วเราก็เที่ยวในประเทศ ก็คือไปทานทุเรียนป่าละอูนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม
ครับ
ก็บอกเอาไว้เลยนะครับว่า Around the World ขายทุเรียนป่าละอูทุกปี ปีนี้ก็จะมีทุเรียนป่าละอูให้ผมได้ทานอีก เป็นทุเรียนที่หนึ่งในทุเรียนที่ผมถือว่าอร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นทุเรียนโครงการตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวบ้าน <coughs> ในบ้านป่าละอูที่นั่นนะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านมีที่ดินทำมาหากิน เราก็จะได้ขายทุเรียนกันต่อนะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ทำให้ Around the World เนี่ยมีชีวิตรอดตอนช่วงโควิด เพราะช่วงโควิดเราก็ขายกันหนักเลยนะครับทุเรียนป่าละอู
ครับ
เดือนสิงหาคมเราไปปีนังเบตงกันอีกแล้วปีนังเบตงจัดบ่อยมากนะครับ
ครับ
<laughs> คือปีหนึ่งอ่ะสามสี่รอบอะครับ แล้วสิงหาคมเราก็ไปเที่ยวนิวซีแลนด์ เราไปทั้งเกาะเหนือและเกาะใต้
ครับ
ครับ ปีนี้เรากำลังวางแผนอยู่ว่าจะไปเที่ยวนิวซีแลนด์กันอีกทริปหนึ่ง นิวซีแลนด์ปีที่แล้วพี่จะเกิงไปเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทริปที่ adventure นะ มีกิจกรรมเยอะมาก
โอ้เป็นทริปที่ มีความสนุกมากนะฮะสมาชิกที่ไปเนี่ยอายุไม่น้อยนะ
ครับ ครับ
คือของอาราดูเวลาจัดทริป adventure เนี่ยที่ไปที่โหดๆเนี่ยนะ
ครับ
อย่าคิดว่าวัยรุ่นนะครับ
คนสูงอายุก็เล่น
โอ้โห วัยรุ่นตอนปลายทั้งนั้นเลยแล้วก็แข็งแรงนะฮะ
ทุกคนลืมวัยครับเวลาเจอกิจกรรมที่
ครับ
Around the World จัดให้
ครับ
เพราะไปกับ Around the World เนี่ยสนุกแล้วไม่มีแก่ อายุเท่าไหร่ก็ไม่แก่นะครับ แล้วเราก็ไปเที่ยวแฟโร แฟโรเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นเมืองขึ้น หรือกำกับดูแลโดยเดนมาร์กนะครับ คือแฟโรเนี่ยเขามีการปกครองของตัวเอง มีนายกรัฐมนตรีของตัวเอง แต่เป็นเมืองขึ้นของเดนมาร์ก เขาจะไม่มีสองกระทรวง คือกระทรวงการต่างประเทศและกองทัพ คือเดนมาร์กจะดูแลเรื่องต่างประเทศและดูแลเรื่องความมั่นคงให้
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งแฟโรก็เป็นหนึ่งในที่ที่สวยงามมากนะครับ เราก็เป็นหนึ่งในที่ที่น่าไปเที่ยวเดือนครับ
อีกทริปหนึ่ง ในเดือนกันยายนนะฮะก็คือ
ครับ
Southern ซินเกียง
อ่า
คือทริปนี้เนี่ยต้องบอกว่าต่อไปเนี้ยผมเข้าใจนะว่ามันน่าจะกลายเป็นทริปประจำของอาราดูไปแล้วนะฮะเพราะว่าทั้งเรื่องของภูมิประเทศซึ่งมันยิ่งใหญ่อลังการมากเพราะว่ามันไปอยู่ติดกับหลังคาโลกนะฮะแล้วก็อยู่ชายแดนปากีสถานเมืองคาสือหรือว่าคัชกาเนี่ยก็เป็นเมืองโบราณ
ครับ
สองสาม พันปีและเป็นเมืองที่จีนเนี่ยวางเป้าหมายจะสร้างให้เป็นเซินเจิ้น แห่งทะเลทรายซินเกียงนะฮะคือเซินเจิ้นนี่มันเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มาก
แปลว่าเป็นเมืองที่มีแต่ของก๊อป
ไม่ใช่ก็หมายความว่าเขาจะสร้างให้เป็นเมืองใหญ่โดยที่ผู้บริหารคือเซินเจิ้นเนี่ยไปเป็นเมืองพี่เมืองน้อง
คือเซินเจิ้นเป็นเมืองที่ไม่
อ่าเขาจะสร้างให้เป็นเมืองที่ทันสมัย
ศูนย์กลางงานธุรกิจแล้วล่ะในปัจจุบัน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแถบเอเชียกลางเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีเมืองที่ทันสมัยขึ้นเยอะแยะเลยนะฮะ
ครับ
แล้วคัชกาเนี่ยเป็นเมืองที่เก่าแก่แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมมากมายซินเกียงใต้เนี่ยบางคนนึกว่าจะลำบากนะเอาเข้าจริงเนี่ยนะสบายมากเลย
อืม
แล้ววิวทิวทัศน์เขาเนี่ยสวยสุดยอด
ครับ
นะฮะทะเลสาบเป็นสีฟ้าน้ำนมเนี่ยตัดกับพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายภูเขานะเหมือนภูเขาในสวิตเซอร์แลนด์นะคือวิ่งไปไหนเจอภูเขาสูงมากแต่ภูเขาเหล่านั้นมีแต่หินเป็นสีน้ำตาลเป็นสีดำมันสวยอีกแบบหนึ่ง
อืม อ่า ครับ คือคนที่พลาดซินเกียงนะครับปีนี้เราจัดอีกแน่นอนนะครับ
นะฮะ ครับ
ถัดมานะครับมอลดีฟมอลดีฟเป็นหนึ่งในทริปที่ทุกคนที่ไปประทับใจคือเป็นทัวร์ที่สบายที่สุดละรีสอร์ทที่เราเลือกเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่อยู่ห่างไกลเพราะทะเลน้ำมันใสมากห้องพักทุกห้องเนี่ยมีพื้นเป็นกระจกแล้วมองลงไปเนี่ยเห็นปลาบางห้องเนี่ยเห็นฉลามว่ายผ่านตอนกลางคืน
อืม
บางห้องเห็นกระเบนตัวใหญ่มีพี่ๆที่ไปทริปมอลดีฟเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วเนี่ยมาบอกว่าคุณเอถ้าปีนี้คุณเอจัดอีกพี่ไปอีก
ครับ
เพราะว่าหนึ่งมันไปพักสบายๆแค่ไปนอนชมวิวก็คุ้มแล้วเป็นทริปที่อาหารอร่อยมากแล้วก็ที่พักรวมอาหารทุกอย่างแล้วในโรงแรมเนี่ยนะพี่ตะเกิงโรงแรมไม่ใหญ่นะ
ครับ อืม
แต่มีห้องอาหารถึงเจ็ดห้อง
ครับ
แล้วแพ็กเกจที่เราจัดให้เนี่ยเป็นแพ็กเกจแบบ all inclusive ปีนี้เราจะจัดอีกเช่นกันครับเราจะจัดในช่วงเดือนกันยายนทำไมเราจัดเดือนกันยายนเพราะว่าเดือนกันยายนเนี่ยเป็นช่วงที่เรามีโอกาสที่จะ snorkel ผิวน้ำนะแล้วเห็น manta ray manta ray นี่คือกระเบนตัวใหญ่ความกว้างมันเนี่ยประมาณรถปิกอัพอ่ะเห็นกระเบนตัวมหึมาอย่างนั้นนะ
อืม ครับ
คือเราจะใช้วิธีนั่งเรือไปแล้วก็เวลาที่ถึงจุดที่จะมี manta เนี่ย
อืม
ลูกเรือเขาจะกระโดดลงไปดูก่อนว่ามี manta หรือเปล่าพอมี manta เขาก็จะบอกเรียกให้เราลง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 เราก็ลงไปว่ายน้ำกันก็จะเห็นกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ในทริปเนี่ยก็จะมีไปนั่งเรือชมพระอาทิตย์ตกน้ำซึ่งทิวทัศน์สวยมากนั่งเรือเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
Dolphin Cruise ไปตามล่าหาปลาโลมาเจอโลมาทีไม่ใช่เจอตัวสองตัวนะเจอทีเป็นร้อยเป็นพันตัวพี่เกิงก็เป็นหนึ่งในทริปที่ทุกคนกลับมาประทับใจแล้วปีนี้เราจัดอีกแน่นอนท่านที่พลาดปีที่แล้วปีนี้เราจัดอีกเบรกนี้เราไล่มาถึงแค่เดือนกันยานะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเรามาดูกันในช่วงสามเดือนหลังของ
ครับ ครับ
ปีที่แล้วว่าเราไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ
การจัดล่องเรือแม่น้ำในยุโรปเนี่ย มันเป็นความ อบอุ่น
ครับ
คือทุกปีเนี่ยเราเราได้กลับไป เจอผู้คนซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยนะบางท่านเนี่ยนะบางครอบครัวเนี่ยเขาจะมาเที่ยวกับเราเนี่ยครั้งเดียวแต่เขามาทุกปี
ครับ ครับ
ก็คือมาทริปล่องเรือนี่แหละเจอหน้าคือว่าเฮ้ย
ครับ มันเหมือน reunion อ่ะ
พวกพี่แก๊งเดิมมาหมดเลย
ครับ
ติดต่อเนื่องกันนะแล้วมาก็คือเฮฮาสนุกสนาน
มันสนุกเวลาเหมาเรือ
เห็นกันปีละครั้ง
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Very Good โปรตีนแผ่นทอดกรอบรสวาซาบิและรสคลาสสิก ขนมดีมีประโยชน์ โปรตีนสูง สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ ช่วยเราช่วยเกษตรกร ข้าวหอมมะลิและข้าวไรซ์เบอร์รี่ทุ่งกุลาจาก Around the World สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ Around the World ภูมิใจเสนอชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชิลประกอบด้วยมอยเจอไรเซอร์ เซรั่ม Just Eye Cream และครีมกันแดด สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์
กลับมาต่อกันนะครับในวันอาทิตย์แรกของปีม้า ปีม้าที่ไม่ใช่ม้าออนภานะครับ ม้าปีนี้ก็น่ารักไม่แพ้ม้าออนภานะครับ ก็แนะนำนะครับชิลมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาแล้วเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว อันนี้จะบำรุงรอบดวงตา ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเซรั่มที่จะบำรุงผิวหน้านะครับให้หน้าอ่อนกว่าวัยคือล้างหน้าเสร็จทาเซรั่มตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ anti aging ทั้งสองตัวนี้เนี่ยส่วนผสมหลักก็คือมาจากสาหร่ายฝรั่งเศส
ครับ
แบบเดียวกันกับเครื่องสำอางชั้นนำที่ราคาเป็นหมื่นเลย
อืม
แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดด ชุดเดิมทั้งชุดเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ บาท ทีนี้พอเราออก Just Eyes Cream ก็คือครีมที่ทารอบดวงตาเท่านั้น เรียกร้องกันมาเยอะว่าเราเดเวอร์ไม่ทำชิลรอบดวงตาเหรอ เราก็เลยทำรอบดวงตาไม่ใช่ดวงตาตุงนะครับ ดวงตาตึง ตอนนี้เนี่ยออกมาราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท โปรโมชั่นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสั่งทั้งเซตปกติ สี่พันห้าสิบ บาท ถ้ารวมครีมทารอบดวงตาเข้าไปอีก หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยกลายเป็น ห้าพันเจ็ดสิบ บาท
อืม
แต่ซื้อทั้งเซตเหลือ สองพันห้าร้อย บาท แถมครีมทารอบดวงตาไปเลย แต่ว่าบางท่านเนี่ยนะครับ เคยสั่งซื้อแล้วไปตุนเอาไว้ตอนช่วงวันแม่ ก็เลยบอกว่าสำหรับคนที่ยังมีทั้ง สาม ชิ้นนี้อยู่เนี่ยสามารถซื้อเฉพาะครีมทารอบดวงตาโปรโมชั่นได้ กระปุกละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซื้อ สอง กระปุกนะครับ ซื้อไป สอง กระปุก แถมฟรี หนึ่ง กระปุก เท่ากับได้ สาม กระปุกไปเพียงแค่ในราคา สองพันสี่ร้อย บาท เอาไปทาบำรุงรอบดวงตาของเราครับ Just Eyes Cream ชื่อครีมเนี่ย Just Eyes
For your eyes only.
ไม่ใช่หน้าไม่อายนะครับ Just Eyes นะครับ
Just eye.
ก็เอาไปทารอบดวงตาแล้วผิวหน้าเราก็จะได้ เปล่งปลั่งแล้วก็ดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ดูผิวคือจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเราอยากให้หน้าของเราเนี่ยสดใส แล้วก็เราอยากให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยผลิตภัณฑ์โปรตีนแผ่นเป็นขนมที่อร่อยดีและมีประโยชน์นะครับไม่ใช่อร่อยดีหรอกอร่อยมากๆนะครับถุงหนึ่งนี่มีโปรตีนถึงสามสิบกรัมนะครับขอคุณผู้ชมสามารถที่จะสั่งซื้อขนม Very Good ของเราได้นะครับซึ่งอร่อยมากๆนะครับขายดิบขายดีมาในช่วงที่ผ่านมาใครที่ยังไม่ลองต้องลองต้องลองสั่งซื้อนะครับราคาถุงละ เก้าสิบห้า บาทนะครับแล้วก็โปรโมชั่นตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับจะสั่งซื้อกันเข้ามาตามโปรโมชั่นได้เลยมาต่อกันพี่ตะเกิงเรามา
ครับ
ไล่กันมาว่าปีที่แล้วเราไปเที่ยวไหนกันมาบ้างถึงเดือนตุลาคมปีที่แล้วเราไปเที่ยวเส้นทางสายไหม
ครับเส้นทางสายไหมแล้วก็จัดปีละสองครั้งนะฮะต้นปีกับปลายปี
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นทริปเดียวที่ทุกๆปีเนี่ยนะจัดไปลูกค้าบอกให้เพิ่มวันเราจัดกันมาตั้งแต่แบบประเภทเก้าวันแปดวันเก้าวันจนกระทั่งทุกวันเนี่ยสิบสี่วันเข้าไปแล้ว
คือเป็นทริปเที่ยวจีนที่ยาวที่สุดในบรรดาทริปเที่ยวจีนทั้งหมด
และปีนี้เนี่ยนะเผลอๆอาจจะต้องมาเป็นสิบห้าวันละ
โอ้
เพราะลูกค้าบอกว่าคุณตะเกิงต้องเพิ่มอีกคืนหนึ่ง
เราไปพักที่ไหน
แล้วก็พักที่หลานโจวหรือจะพักที่อุรุมุชีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคืนก็ได้
อุรุมูชีนะ อืม
หรือจะเพิ่มจุดให้เขาเที่ยวอีกก็ได้เพราะว่า
ครับ
มันเป็นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของชีวิตที่เราจะได้เห็นได้เรียนรู้เรื่องราวของเส้นทางการค้าที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดเส้นหนึ่งของโลกก็คือซิลค์โรดนะฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะไปดูเฉพาะในส่วนที่เป็นเมืองจีนแต่เราจะเห็นอารยธรรมจีนที่มันฝังรากลึกมานานกว่า สองถึงสาม พันปีหรือไปจนกระทั่งถึง
ครับ
ห้าพัน ปี
ครับ
แล้วเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของเมืองจีนในปัจจุบันว่าประเทศจีนเนี่ยนะฮะเขาได้มีการพัฒนากระจายความเจริญเนี่ยไปทุกหย่อมย่าเลยไม่ว่าจะเป็นเมืองเล็กเมืองใหญ่นะฮะอันเนี้ยสิ่งที่คุณจะได้ก็คือการย้อนหลังไปถึง
ครับ
สามถึงสี่ พันปีมาจนถึงปัจจุบันอันนี้ก็จะเป็นทริปที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะ
ครับ เป็นทริปที่เราต้องไปครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
ปีนี้ก็จัดอีกครับ
ครับถัดมานะครับเราไปเที่ยวสเปนกันอีกรอบหนึ่งเราจัดไปเมื่อตอนต้นปีแล้วเดือนตุลาเราก็จัดอีกครั้งหนึ่งไปเที่ยวแบบเจาะลึกที่สเปน
โดยส่วนตัวผมนะ คือมีความฝันว่าอยากจัดไปตามรอยแดนบราวน์ที่สเปนหวังว่าจะมีโอกาสอันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะ
ครับ อ่าแล้วข้ามมาครับเดี๋ยวไปไล่ไม่ครบปีนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นเดือนที่เราจะได้ดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นเป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราจัดไปโดยเรือ Diamond Princess
ครับ
Diamond Princess อย่างที่เรียนว่ายอดนิยมไปเที่ยวกันทั้งในช่วงซากุระบานแล้วก็ช่วงใบไม้ร่วงนะครับปีนี้เนี่ยเราก็จะจัดในช่วงซากุระบานเดือนเมษายนเนี่ยครับยังเหลืออีกไม่กี่ห้องสำหรับท่านที่อยากจะไปชมซากุระกับเราปีนี้เส้นทางไม่เหมือนปีที่แล้วท่านที่ไปมาแล้วปีที่แล้วก็ไปได้เดือนเมษาเนี่ยเราจะไปเที่ยว
ครับ
ชมซากุระที่ฮอกไกโดกันจะขึ้นเหนือแล้วแต่เรือจริงๆอ่ะจะวิ่งรอบเรียกว่าวิ่งรอบประเทศญี่ปุ่นเลยคือขึ้นไปถึงฮอกไกโดแล้วตีอ้อมลงมาใต้สุดถึงเกาะคิวชูแล้วตีกลับมาที่โตเกียวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทริปที่จัดในเดือนเมษายนปีนี้เนี่ยนะครับจะเป็นทริปที่ยาวอยู่ในเรือเนี่ยถึงสิบคืน
ครับ อืม ครับ อืม
ไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอนเลยเป็นการเที่ยวญี่ปุ่นที่ยาวที่สุดทริปหนึ่งนะครับทริปสำคัญเมื่อปีที่แล้วทริปนี้สนุกสนานกันมากก็คือทริปเช่าเหมาเรือสำราญ
ครับ
ดูโรนะครับที่ประเทศโปรตุเกสกับสเปนก็เป็นทริปที่สนุกสนานคือเวลาเราเช่าเหมาเรือเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบเอาไปเปรียบเทียบโอ้ยบริษัทเขาจัดล่องแม่น้ำดูโรราคาถูกกว่า Around the World เยอะแต่ต้องเรียนว่าคุณภาพต่างกันเยอะเพราะเวลาเราเช่าเหมาลำเนี่ยเรามีความสนุกสนานของตัวเองเรามีปาร์ตี้เฉพาะกลุ่มของเราเองเราไม่ต้องไปเบียดเสียดแย่งกันเที่ยวกับฝรั่งในเรือมันมีแต่คนไทยล้วนๆแล้วก็จำนวน staff ต่อลูกค้าเราเนี่ยก็เยอะเราขน
ครับ
staff เข้าไปเยอะมากนะครับมีทั้งคนไปทำอาหารไทยอาหารจีนนะครับอาหารเราก็สามารถเข้าครัวได้เพราะเราเหมาเรือทั้งลำแล้ว <laughs> เรามีจัดปาร์ตี้ที่สนุกสนานแบบที่ได้เห็นกันเนี่ยนะครับในรูปที่ตอนนี้จะเป็นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดในธีมที่เรียกว่าธีมนักรบไทยแต่ละท่านเนี่ยแต่งตัวมาแต่ส่วนใหญ่ก็แต่งไปในเชิงชุดทหารนะครับเพราะปีที่ผ่านมาเราก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่เรายกทหารกล้าของไทยเนี่ยเป็นฮีโร่เรารบกับเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยจะรักเพื่อนบ้านด้วยกันเท่าไหร่นะครับ
ครับ
<laughs> ก็เป็นปีที่เราต้องสูญเสียทหารกล้าก็ขอสดุดีวีรชนที่คนไทยเราต้องสูญเสียไปหลายชีวิตนะครับ
ครับ ปีนี้เราก็จะมีการจัดเหมาเรือแบบนี้อีกนะฮะ
ครับ
น่าจะเป็นที่แม่น้ำ
ดานูบ
ดานูบนะฮะ
ครับ
คือโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะคุณวิเทียน การจัดล่องเรือแม่น้ำในยุโรปเนี่ย มันเป็นความอบอุ่น
ครับ
คือทุกปีเนี่ยเราเราได้กลับไปเจอผู้คน ซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยนะ บางท่านเนี่ยนะ บางครอบครัวเนี่ย เขาจะมาเที่ยวกับเราเนี่ยครั้งเดียว แต่เขามาทุกปี
ครับ
ก
ครับ
็คือมาทริปล่องเรือนี่แหละ เจอหน้าคือว่า
ครับ
เฮ้ย
มันเหมือนรียูเนียนอ่ะ
พวกพี่แก๊งเดิมมาหมดเลย
ครับ
ติดต่อเนื่องกันนะ แล้วมาก็คือเฮฮาสนุกสนาน
มันสนุกเวลาเหมาเรือ
เห็นกันปีละครั้ง คือพอประกาศปุ๊บ มาแล้ว คือครึ่งลำอะมาแล้ว
ครับ
บางปีเนี่ยนะ พอประกาศปุ๊บ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จองเต็มมาแล้วเพราะว่าอะไร
ครับ
ทุกคนรอทริปนี้นะโดยส่วนตัวผมนี่คือทุกครั้งที่มีทริปนี้ก็คือได้เจอพี่ๆทั้งหลายที่แบบปีหนึ่งมาเที่ยวกับเราหนเดียวแต่ว่ามาทุกปีก็คือทริปนี้แหละนะฮะ
ครับ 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 ทริปถัดไปนะครับเป็นทริปที่เที่ยวเมืองไทยและประทับใจกันมากก็คือไปบ้านรักไทยที่แม่ฮ่องสอน
คือหมู่บ้านที่ติดอันดับหมู่บ้านสวยที่สุดในโลกนะฮะของหลายๆสถาบันนะฮะ
หมู่บ้านน่าเที่ยว ครับ แล้วเราเลือกที่จะไปในช่วงที่ดอกบัวตองบานสะพรั่งครับเราก็รักเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยอยู่นะครับผมเราก็ไปเที่ยว เซี่ยงไฮ้นะครับทริปนี้เนี่ยก็เป็นทริปที่สวยสวยสวยโดยเฉพาะโรงแรมที่พักต้องบอกเลยว่าที่ที่ไปคุณกนกเนี่ยก็ไปพักที่เซี่ยงไฮ้นะ
ครับ ครับ
ไปพักที่เซี่ยงไฮ้ถึงสองคืนแล้วโรงแรมที่เราพักที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยมันเป็นโรงแรมที่สวยมากก็คือ Peace Hotel หรือ Fairmont Hotel ซึ่งเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดและผมว่าสวยที่สุดในเซี่ยงไฮ้เลยแล้วตั้งอยู่ในย่านนันจิง
ฮะ อืม
ซึ่งจุดนั้นเป็นจุดที่เป็นถนนที่ช้อปปิ้งได้เดินได้วิวสวยนะครับเซี่ยงไฮ้ปีนี้เราจัดในช่วงไปชมซากุระในเดือนมีนาคมไปเที่ยวคุณกนกรัฐวงศ์สกุลนะครับจากเซี่ยงไฮ้เราก็ไปเที่ยว Christmas Market
ครับ
Christmas Market ก็เป็นหนึ่งในทริปที่เราจัดทุกปี
ครับปีนี้เราก็จะจัดกันอีกนะฮะในปลายปี
นะครับ คาดว่าจะจัดอีกนะครับ
แล้วก็จะเลือกเอาทริปที่มันสามารถผสมผสานการอยู่ในเรือ
ครับ
สัก ห้า คืน แล้วก็อยู่บนบกอีกสัก สองสาม คืนนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะได้สัมผัสความหลากหลายของยุโรปในช่วงคริสต์มาสครับ
ครับข้ามมาเดือนธันวาคมนะครับธันวาคมอียิปต์เป็นหนึ่งในทริปที่เราจัดทุกปีเช่นกันปีหน้าเราก็จะจัดอีกในช่วงเดือนธันวาคมที่สำคัญปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่ Grand Museum อียิปต์เปิดพิพิธภัณฑ์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมหลายท่านคงได้เห็นข่าวที่สมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณวรีของเราเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินไปร่วมพิธีเปิดกับเขาด้วยนะครับซึ่งเราจะจัดอีกอียิปต์เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เป็นประวัติศาสตร์ของอียิปต์แต่คือประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ยิ่งใหญ่ที่เรียนคุณผู้ชมจริงๆว่าต้องไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งแล้วไปกับใครเนี่ยก็ไม่สบายเหมือนกับไปกับ
ครับ ครับ
Around the World เพราะว่า Around the World เราจัดทริปไปอียิปต์เนี่ยยาวกว่าคนอื่น
ครับ
ใช้การบินประเภทถึงสามขานี่คนอื่นเขาใช้นั่งรถตลอนตลอนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอาหารเราพิถีพิถันบรรจงเลือกอาหารอียิปต์พูดจริงๆไม่ถูกปากคนไทยเราจึงต้องบรรจงเลือกอาหารให้ถูกปากคนไทยทริปนี้ไปกับเราไม่มีปัญหาเรื่องอาหารเลยที่อียิปต์นะครับถัดมาคือพี่เติงพูดถึงไปแล้วเมื่อสักครู่พี่เติงเพิ่งไปมาคือคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงแชงกรีล่านะครับ
ครับ ทริปคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงแชงกรีล่าที่เราไปรอบที่แล้วเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์หนึ่งนะฮะก็คือการไปดูว่าอาณาจักรน่านเจ้าเนี่ย
อืม
ต้าลี่ฟูเนี่ยมันเป็นยังไงนะซึ่งเราลืมกันหมดแล้วล่ะซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีผู้ที่ไปกับเราเนี่ยนะสนใจกันมากนะฮะโดยยิ่งคุณนันทิวัฒน์สามารถนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บังเอิญเรามีลูกค้าสำคัญไปด้วยหลายท่านนะฮะที่มีชื่อเสียงนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยสรุปได้เลยถ้าในเรื่องของเชื้อชาติอาจจะไม่ใช่คนไทยที่อพยพมาจากน่านเจ้าแต่ในเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยรับรองเลยว่าตั้งแต่น่านเจ้ามาจนถึงล้านนาเชียงใหม่กระจายลงมาถึงกรุงเทพเนี่ยนะฮะวัฒนธรรมกระจายทั่วถึงกัน
มันเป็นการเดินทางของวัฒนธรรมนะครับ
ใช่เพราะว่าแต่งกายเหมือนกัน
ครับ
บ้านเรือนคล้ายเคียงกันนะฮะ
ครับ อ่ะเราไปต่อนะครับเราเหลืออีกสองทริปทริปที่เราไปเที่ยวก็คือ เพิ่งกลับมาฮานอยฮาลองอันนี้เป็นหนึ่งในทริปที่สนุกที่สุดเลยเพราะว่า บรรยากาศบนเรือที่เราอยู่บนเรือกันสนุกสนานอาหารทริปนี้ดีมากฮานอยฮาลอง
และจะบอกว่าทริปเนี้ย
ครับ
เราจัดมาหลายรอบแล้ว
แล้วจะจัดอีกด้วย
แล้วจะกลายเป็นทริปประจำปี เพราะต้องบอกจริงๆว่าสิ่งที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเวียดนามจะแซงเราจริงๆเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ฟูกัวไม่ใช่ดานังนะแต่เป็นฮาลอง
ครับ คือเวียดนามเนี่ยเขาพัฒนาในเรื่องของศักยภาพทางการแข่งขันเรื่องการท่องเที่ยวในขณะที่เมืองไทยเราไม่ได้พัฒนาตรงนี้นะครับเราเอาแต่โฆษณาแต่ทริปนี้ดีจริงๆสนุกและเป็นทริปที่สะดวกสบาย
เวลาเราจะพัฒนาเนี่ยจะมีคนมาขัดขวางการพัฒนา
ครับ
เพื่อให้ประเทศรอบบ้านเนี่ยแซงเราไป
ก็เวียดนามเขาก็แซงเราเกือบทุกด้านแล้วนะครับ
ฮะ
ทริปที่กำลังเดินทางอยู่นะครับตอนนี้ก็จะมีทริปที่ไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีที่อินเดียนะครับก็
ครับ ไปจนถึงกาฐมาณฑุในเนปาลนะฮะ
ครับไปสักการะสี่สังเวชนียสถานนะครับแล้วก็ในขณะที่ออกอากาศอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็เราก็พาเที่ยวกรุงเทพนะครับไปเที่ยวไปไหว้พระสักการะแล้วก็ฟังเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จากอาจารย์นุดีไปชมไปไหว้วัดอรุณราชวรารามทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้คุณผู้ชมทุกคนช่วงนี้บางท่านกำลังเดินทางกลับกรุงเทพเพราะเป็นวันอาทิตย์วันสุดท้ายของวันหยุดยาวแล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัยไปเที่ยวไหนเที่ยวให้สนุกสนานกลับมาโดยสวัสดิภาพและที่สำคัญไปเที่ยวกับใครเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไม่สนุกเหมือนไปเที่ยวกับ Around the World ปีม้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงพอที่จะลุกขึ้นมาแล้วไปเที่ยวด้วยกันกับ Around the World วันนี้ลาผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ